เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สาม พระองค์ทรงทำให้ท่านถ่อมใจทรงปล่อยให้ท่านหิวและทรงเลี้ยงท่านด้วยมานาซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเพื่อพระองค์จะทรงทำให้ท่านเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารเพียงสิ่งเดียวแต่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์อาเมน มนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารเพียงสิ่งเดียวนั่นคืออาหารนั้นเป็นฝ่ายเนื้อหนังนะคะหรือว่าฝ่ายกายภาพส่วนฝ่ายวิญญาณนั้นก็คือมนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์นั่นก็คือถ้อยคำพระเจ้าหรือว่าพระคัมภีร์นั่นเองเรามาดูอีกที่หนึ่งนะคะมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ แต่พระเยซูตรัสตอบมารว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ดำรงด้วยแต่บำรุงด้วยพระวจนะของพระเจ้าทุกคำพระวจนะของพระเจ้าทุกคำก็คือ พระคัมภีร์หรือว่าถ้อยคำพระเจ้าหมดทั้งเล่มนั่นเองนะคะก็คือตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงจนถึงวิวรณ์นะคะเนื่องในโอกาสปีใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะก็นี่ก็เพิ่งจะเป็นต้นเดือนนะคะแล้วก็ต้นปีด้วยดังนั้นก็ถ้าพี่น้องนะคะปรารถนาที่จะอ่านพระคัมภีร์แบบเริ่มต้นกันใหม่เลยเนี่ยนะแบบอ่านกันตั้งแต่ต้นปีนะคะแล้วก็จะอ่านให้จบภายในหนึ่งปีเนี่ยให้จบเล่มเนี่ยนะตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เนี่ยสายฝนมีแผนการอ่านพระคัมภีร์ที่จะมาแนะนำนะคะก็คือแผนการอ่านพระคัมภีร์ที่ชื่อว่า Life Journal นะคะเราก็ไปดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันนั่นแหละที่พระคัมภีร์ที่ชื่อว่า YouVersion นะคะแล้วก็ เลือกแผนการอ่านพระคัมภีร์แบบ Life Journal ยังไงเนี่ยก็ติดต่อมากับสายฝนได้นะคะเดี๋ยวสายฝนจะ ชวนโหลดดาวน์โหลดแอปแล้วก็เลือกแผนการแล้วก็การอ่านนะคะ Life Journal เนี่ยเพื่อที่จะอ่านไปพร้อมๆกันได้ในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็คือจะแบบ คือครอบเอ่อเราคือแต่ละวันเราจะต้องอ่านบทไหนบ้างก็จะขึ้นมาให้กับเราเลยแล้วเราก็สามารถกดจิ้มลงไปให้ อ่านให้ฟังก็ได้นะคะจะกดลงไปให้เป็นเสียงอ่านให้ให้อ่านให้เราฟังหรือว่าเราจะอ่านตามไปด้วยหรืออ่านเองก็ได้นะคะแผนการอ่านพระคัมภีร์นี้ดียังไงใช่ไหมคะที่สายฝนเลือกก็เพราะว่าดีก็คือว่าเมื่อเราอ่านตามแผนการการอ่านพระคัมภีร์แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะอ่านพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเนี่ยจบภายในหนึ่งปีเนี่ยนะคะเราจะอ่านจบหนึ่งครั้งแล้วก็อ่านภาคพันธสัญญาเดิมจบสองครั้งเลยนะคะซึ่งวันหนึ่งก็จะอ่านประมาณ สามถึงสี่ บทนะคะก็ไม่มากไม่น้อยไปพอดีพอดีเนาะนั่นแหละก็หนุนใจนะคะก็ ไลน์ ไอ ดี ของสายฝนนะก็คือ เอส ดี ดี นะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าติดกันนะคะ เอส ดี ดี ตัว S เอ่อตัว D แล้วก็ตัว D นะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะนี่คือแอดไลน์สายฝนนะคะเราจะได้พูดคุยกันนะคะว่า เราสามารถจะอ่านไปพร้อมๆกันได้ยังไงนะคะคืออ่านพร้อมกันหมายถึงว่าท่านก็อ่านของท่านสายฝนก็อ่านของสายฝนแล้วก็เราก็มาแบ่งปันพระคำกันนะคะซึ่งการที่เราอ่านอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีมันก็ ไม่สนุกเท่ากับมีเพื่อนอ่านพระคัมภีร์นะคะสายฝนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเพื่อนอ่านพระคัมภีร์ได้สำหรับทุกคนเลยนะคะที่ต้องการเพื่อนกับเพื่อนที่จะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะถ้อยคำพระเจ้านั้นเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณสำคัญมากๆกับจิตวิญญาณของพวกเราเพราะว่าโรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ดได้กล่าวว่าความเชื่อเกิดจากการได้ยินการได้ยินเกิดจากการประกาศพระคริสต์นะคะเราจะต้องประกาศพระคริสต์หรือว่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าพระเยซูก็คือพระคำนั่นเองพระคำก็คือมาบังเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะในในยอห์นบทที่หนึ่งเนาะข้อสิบสี่ก็คือพระวจนะของพระเจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์ก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองดังนั้นพระเยซูคริสต์ก็คือถ้อยคำพระเจ้าถ้อยคำพระเจ้าทั้งหมดเนี่ยก็คือพระเยซูคริสต์เองดังนั้นการที่เราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยก็คือการที่เรา ก่อร่างให้พระเยซูคริสต์ได้ก่อร่างสร้างขึ้นในวิญญาณของเราในความเชื่อของเราเพราะว่าเราจะอธิษฐานขอสิ่งใดๆก็ตามนะคะกับพระเจ้าพระบิดาในสวรรค์เราจะขอด้วยความเชื่อ ทีนี้ความเชื่อเนี่ยก็จะต้องมีการ ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าความเชื่อก็ต้องสร้างเราจะมีความเชื่อได้เราก็จะต้องอ่านพระวจนะเมื่อเราอ่านพระวจนะเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะได้ยินเสียงที่พระเจ้าพูดกับเราผ่านทางถ้อยคำพระเจ้าพระคัมภีร์ที่เราอ่านนี่แหละ เมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้าพูดกับพระองค์พระองค์พูดกับเรานะคะการที่เราอธิษฐานในทุกๆวันนะคะที่เราพูดอธิษฐานนั้นน่ะก็คือการที่เราคุยการอธิษฐานแปลว่าการพูดคุยนะคะเราอธิษฐานก็คือเราคุยกับพระเจ้าเราพูดกับพระเจ้าเราบอกกับพระเจ้าในสิ่งที่เราขอกับพระเจ้าเรารู้สึกกับพระเจ้าเรานมัสการพระองค์เราสรรเสริญพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์เรานำเรื่องไม่สบายใจมาเล่าให้พระองค์ฟังเราขอให้พระองค์ช่วยเรานั่นก็คือการอธิษฐานคือการที่เราพูดกับพระเจ้าทีนี้เมื่อเราพูดกับพระเจ้าเราคุยกับพระเจ้าเราเองก็ ฟังพระเจ้าด้วยถูกไหมคะเพราะว่าการสื่อสารที่มันจะเกิดผลและสำลิดผลได้ดีก็คือการสื่อสารแบบสองฝ่ายใช่ไหมคะเราพูดกับพระเจ้าเราบอกกับพระเจ้าจากนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะฟังจากพระเจ้าด้วยการฟังจากพระเจ้าเนี่ยก็มีแบบเงียบนะคะคือเราบอกกับพระเจ้าทูลกับพระเจ้าจากนั้นเราก็เงียบฟังให้พระองค์ทรงพูดกับเรานะคะตอบเรารับการทรงสถิตของพระองค์นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือการที่เราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราก็คืออ่านอะไรคำพูดของพ่อใช่ไหมจดหมายรักของพระเจ้าคำพูดของพระเจ้าที่พูดถึงลูกรักของพระองค์ก็คือตัวเราดังนั้นการอ่านพระคัมภีร์ก็คือการที่เราฟังคำสอนของพ่อพ่อจะคุยอะไรกับเราจะสอนอะไรกับเราจะเล่าอะไรให้เราฟังดังนั้นการที่เราอ่านพระคัมภีร์เราก็จึงอธิษฐานก่อนที่เราจะอ่านว่าพระเจ้าพระบิดาลูกเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ลูกอธิษฐานขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนลูกให้ลูกเข้าใจในพระวจนะที่ลูกจะอ่าน ขอพระองค์ทรงพูดกับลูกขอพระองค์สอนลูกเตือนลูกบอกกับลูก ในสิ่งที่พระองค์ต้องการจะบอกลูกอธิษฐานขอในนามพระเยซูคริสต์อาเมนจากนั้นเราก็อ่านพระคัมภีร์ทีนี้พอเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราอ่านเพื่ออะไรเราอ่านเพื่อที่จะ รู้ว่าพระองค์สอนอะไรกับเราอ่านเพื่อที่จะได้รู้จักกับพระองค์มากขึ้นอ่านเพื่อที่จะได้เสริมสร้างความเชื่อให้กับเราอ่านเพื่อที่จะได้เห็นแบบอย่างในความเชื่ออ่านเพื่อที่จะได้เห็นเป็นเหมือนกับกระจกที่ส่องตัวเราใช่ไหมคะดังนั้นการอ่านพระคัมภีร์ให้เราเปิดใจค่อยๆอ่านนะคะแล้วก็ฟังว่าพระองค์จะบอกอะไรกับเราทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าพระองค์บอกกับเราเราอ่านอ่านไปเนี่ยมันจะมีถ้อยคำที่เรารู้สึกประทับใจเราซาบซึ้ง มันคือคำพูดที่พระเจ้าเหมือนกับเขาเรียกอะไรให้มันกระเด้งออกมาในการอ่านของเราเนี่ยเราอ่านไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งก็คือสามบทสี่บทใช่ไหมเราก็อ่านอ่านอ่านไปแต่ว่ามันจะมีคำพูดที่เรารู้สึกว่าเราได้รับการสอนได้รับคำตอบได้รับการเตือนได้รับการหนุนใจอย่างเงี้ยก็ให้เราเนี่ยหยุดอยู่ตรงข้อนั้นนะคะแล้วก็ ให้ถามพระเจ้าว่าพระองค์กำลังจะสอนลูกว่ายังไงแล้วลูกจะนำข้อนี้ไปใช้ยังไงนะคะแล้วก็ให้อธิษฐานตามข้อนั้น นั่นแหละทุกๆวันเราก็จะเราจะได้แหละเราจะได้รับได้ฟังได้ยินที่พระเจ้าพระบิดาเนี่ยพูดกับเราก็ให้เราเนี่ยจดเป็นไดอารี่ไว้นะคะว่าวันนี้พระองค์ทรงพูดกับเราข้อนี้ยกตัวอย่างว่าวันนี้เราอ่านลูกาบทที่สี่ ทีนี้เราก็อ่านมาเรื่อยๆจนถึงข้อที่สี่นะคะ เขียนว่าแต่พระเยซูตรัสตอบมารว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ดำรงชีวิตด้วยพระวจนะของพระเจ้าทุกคำว้าวชอบข้อนี้โอ้พระคัมภีร์บอกว่ายังไง เออใช่เราไม่ได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวแน่นอนเราเป็นวิญญาณที่มีความคิดจิตใจอาศัยอยู่ในร่างกายร่างกายของเราต้องทำไมกินอาหารเพื่อบำรุงสุขภาพใช่ไหมคะอาหารครบห้าหมู่ใช่ไหมบำรุงสุขภาพส่วนฝ่ายวิญญาณของเราก็ต้องกินอาหารฝ่ายวิญญาณด้วยคือถ้อยคำพระเจ้าและกินยังไง ถ้อยคำของพระเจ้าทุกคำโอ้ก็หมายถึงตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์คือพระคัมภีร์หมดทั้งเล่มเนี่ยคือถ้อยคำพระเจ้าที่จะเป็นพระพรให้กับฝ่ายจิตวิญญาณของเราทั้งหมดดังนั้นเราอ้อพระเจ้าบอกเราว่าถ้อยคำพระเจ้าเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณซึ่งจะทำให้เราเติบโตขึ้นในความเชื่อเติบโตขึ้นในพระพรเติบโตขึ้นในอาณาจักรของพระเจ้าดังนั้นมันก็ทำให้เราเป็นยังไงพอเราอ่านข้อนี้แล้วเราเจออย่างนี้เราเข้าใจอย่างนี้เราก็บอกพระเจ้านะว่า เราก็อธิษฐานตามข้อนี้พระเจ้าลูกอธิษฐานตามพระวจนะของพระองค์ว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณของลูกลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงใส่ความหิวให้กับลูกด้วยให้ลูกหิวที่จะกินอาหารฝ่ายวิญญาณเยอะๆและทุกครั้งที่ลูกอ่านขอพระองค์ให้การสำแดงกับลูกให้ลูกเข้าใจและให้ลูกสามารถนำไปใช้ได้ขอพระองค์ช่วยให้ลูกนั้นอ่านพระคัมภีร์ในปีนี้ตามโปรแกรมที่ลูกตั้งใจไว้ได้สำเร็จขอในนามพระเยซูอาเมนอย่างนี้ค่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะว่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าข้อนั้นเนี่ย มันแตะใจเราประทับใจเราโดนใจเราก็ให้เรานำมานะคะหยุดแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้ารับการสำแดงแล้วก็อธิษฐานขอให้พระเจ้านั้นอวยพรเราตามข้อนั้นเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตของเราเพราะว่าพระคัมภีร์ก็คือคู่มือการดำเนินชีวิตของลูกของพระเจ้าอย่างพวกเราชาวคริสเตียนนั่นเองนะคะคำว่าคริสเตียนคือเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ดังนั้นเราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรเราก็จะต้องเลียนแบบพระองค์นะคะเราจะต้องรู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็พระองค์สอนเราว่าอย่างไรอยากให้เราทำยังไงอยากให้เราไม่ทำอะไรเราก็จะต้องอ่านคู่มือนะคะหรือว่าถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับลูกรักของพระองค์ก็คือตัวเรานั่นเองอาเมนค่ะก็วันนี้เรามาอธิษฐานกันนะคะเดี๋ยวสายฝนขออนุญาตอธิษฐานให้ทุกคนนะคะ พระบิดาเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับที่พระองค์ทรงรักเราและอวยพรพวกเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำพาพวกเราทั้งหลายเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยกันขอบคุณพระองค์ที่ในปีนี้จะเป็นปีที่เราได้เริ่มต้นกับพระองค์ใหม่ในการอ่านพระคัมภีร์ขออธิษฐานขอรับการทรงนำจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งเป็นครูสอนเราให้เราเข้าใจพระวจนะของพระองค์ขอทุกครั้งที่เราอ่านพระคัมภีร์นั้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนเราขอพระบิดาทรงพูดกับเราขอทรงให้กำลังและความสามารถกับเราที่เราจะสามารถนำถ้อยคำของพระองค์ไปใช้และเกิดผลในชีวิตของพวกเราเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์เพื่อผู้คนนั้นจะเห็นพระคริสต์ในชีวิตของเราเพื่อเราจะได้รับพระพรตามที่พระองค์ทรงมุ่งหมายไว้ในชีวิตของพวกเราเราอธิษฐานขอมอบการอ่านพระคัมภีร์ของพวกเราไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดประทานความสำเร็จให้กับพวกเราด้วยให้เราอ่านพระคัมภีร์ให้สำเร็จในปีนี้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าร่วมด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ